สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเควันนี้ก็กลับเข้ามาอยู่ในช่วงของการรีวิวนะครับค่าพลังเวลตันนะครับสำหรับ featured player ที่จะเข้ามาในวันพฤหัสบดีนี้นะครับวันนี้ก็อยู่กับคลิปเม channel ตัวจริงเสียงจริงนะครับเมื่อวานก็เป็นคลิปของ แอตตานะครับจากช่อง You Keep Up นะครับผมแล้วก็แอดเปรมนะครับจากช่องปรีเปรสนะครับผมก็โปรโมทช่วยกันนะครับซึ่งไม่ได้มีการก๊อปคลิปนะครับซึ่งเราคุยกันอยู่ทุกครั้งนะครับผมสำหรับเปรมและก็ต้านะครับทั้งสองคนคือพวกพี่รู้จักกันนะครับโอเคเนาะนะครับคนไหนที่ไม่รู้ก็ฝากแชร์ต่อกันด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมในส่วนของแพ็คยูฟ่านะครับที่จะเข้ามาในวันพฤหัสบดีนี้นะครับบอกได้เลยว่าแพ็คนี้เนี่ยใครไม่เปิดโคตรแบบโคตรพลาดอะนะครับผมคือเนย์มาร์ก็แบบดูสิ98นะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของโจชัวคิมมิดนะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาโนโอ้โหเรียกได้ว่าแพ็คยูฟ่าครั้งนี้มันมาสุดจริงๆนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นในรอบของ8ทีมสุดท้ายเนาะที่เข้ารอบมาในผมที่เขาคัดมาตอนนี้นะครับผมที่มาเป็น feature ในแพ็คนี้นะครับโอเคมาเริ่มกันที่หัวทัพอย่างเนย์มาร์กันเลยละกันในผมในแพ็คนี้นะครับผมเนย์มาร์ตัวนี้เนี่ยมาที่ค่าพลังเนี่ย95นะครับแล้วก็ตันที่98นะครับเด่นๆของเนย์มาร์ก็จะเป็นในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับผมการ pressing อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เกมรุกเกมบุกนะครับจบสกอร์ก็ยังยอดเยี่ยมนะครับอยู่ที่94นะครับเด่นๆของเขาก็จะเป็น ball control 96นะครับ dribbling 99นะครับ tight possession นะครับ99แล้วก็ balance ร่างกายเนี่ยอยู่ที่95นะครับ speed ปกติอยู่ที่91ครับ speed ต้นอยู่ที่95นะครับ drop pass อยู่ที่97นะครับผมแล้วก็ในส่วนของลูก set piece taking นะครับอยู่ที่95แล้วก็96ครับลูกปั่นโค้งสำหรับเนย์มาเรียกได้ว่ามาสุดมากๆครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น LWF นะครับ SS AMF ก็เล่นได้นะครับก็ AMF เนี่ยจะอยู่ที่99เลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหสุดมากครับสำหรับเนย์มาร์ตัวนี้นะครับผม ไม่เคยเห็นว่าเนย์มาร์ถึง99เลยนะครับผมแต่ว่ามาเล่นในตำแหน่ง MF เนี่ยสามารถเล่นได้ถึง99เลยนะครับก็ลองเปิดลองดูกันละกันนะครับผมวันพฤหัสบดีนี้เนี่ยมาแน่นอนนะครับโอเคมาต่อกันที่คนที่2ครับก็จะเป็นในส่วนของโจชัวคิมมิดครับจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับตันที่98นะครับสำหรับโจชัวคิมมิดภาคนี้นะครับผมเด่นๆของเขาก็จะเป็นการเปิดบอลจ่ายบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นบอลยาวนะครับ95ทั้ง2ค่านะครับแล้วก็ stamina ครับเด่นมากๆที่96นะครับนอกนั้นก็ประปรายนะครับตำแหน่งที่เล่นได้ถนัดก็จะเป็น DMF นะครับ CMF ก็พอเล่นได้ MF ก็พอเล่นได้นะครับแล้วก็ยังแยกเป็น แบ็คนะครับตำแหน่งที่เขาเคยเล่นได้อีกนะครับผมในส่วนของโจชัวคิมมิกนะครับผมตัวนี้ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องนะครับผมใครๆหลายคนก็คงใช้อยู่นะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้น่าเปิดไปใช้มากๆนะผมคือโหดจัดอะนะครับผมเขียวมาเลยนะครับโอเคมาต่อกันที่นักเตะคนที่3ครับคนที่3ก็จะเป็นในส่วนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับจากลิเวอร์พูลครับตัวนี้ตันที่98เช่นกันนะครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ pressing นะครับ pressing แทบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นบอลยาวนะครับ98แล้วก็99นะครับลูกปั่นโค้ง89ครับแล้วก็ ไม่ใช่สิลูกตั้งเตะนะครับ89แล้วก็ลูกปั่นโค้งอยู่ที่98นะครับสลับค่ากันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Physicality นะครับ speed ก็ถือว่าดีนะครับ94 90นะครับค่าความแข็งแกร่งอาจจะไม่มีนะครับในส่วนของเทนนะครับอยู่ที่77เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เกมลงเกมรับเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับในส่วนของเทนก็เห็นตามทีวีก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ตามค่าพลังจริงนะครับในส่วนของเทนอเล็กซานเดอร์โนก็เน้นเป็นปีกรุกนะครับที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะฟอร์มตกไปนิดนึงนะครับในส่วนของน้องเทนนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ย ยังไงอะทีมมันก็ขาดฟันไดไปมันก็เขอยู่นะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมตอนนี้นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่นักเตะคนที่4นะครับผมคนที่4ก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับผู้รักษาประตูครับจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมก็จะเป็นเคเลอร์นาบาสครับนาบาสก็จะเด่นในส่วนของ goalkeeping แทบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น GK Awareness 99 นะครับ GK Clearing เนี่ยอยู่ที่ 94 นะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าพลังอื่นก็ 99 นะครับในส่วนของจัมป์เนี่ยอยู่ที่ 94 นะครับ Physical Contact อยู่ที่ 87 นะครับยิงแรงอยู่ที่ 94 นะครับนอกนั้นก็ตามนี้นะครับค่าพลังของผู้รักษาประตูก็ไม่มีอะไรที่เวอร์วังเกินไปนะครับตันที่ 93 นะครับในส่วนของเคเลอร์นาบาสเวอร์ชันนี้นะครับ คอสตาริกานะครับผมนักเตะจากประเทศนี้นะครับโอเคไปต่อกันที่นักเตะคนที่5ครับคนที่5เป็นใครมาดูกันเลยครับคนที่5นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของลูคัสเฮอร์นันเดสนะครับผมจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับตัวนี้ตันที่97นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตามกันมาเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของการตั้งรับแทบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น heading jump defensive awareness ball winning aggression มาทั้งหมดนะครับแล้วก็ speed ยังดีมากๆนะครับอยู่ที่ 88 แล้วก็ 91 นะครับข้อความแข็งแกร่งอยู่ที่ 91 นะครับ stamina เหนื่อยยากอึดยากเนี่ยก็อยู่ที่ 89 นะครับบอลสั้นบอลยาว 85 ทั้ง 2 ค่านะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ยิงแรงนี่อยู่ที่ 85 นะครับนอกนั้นก็ปรับปลายนะครับเน้นแบบรุกนะครับตัวนี้รุกได้มันนะครับแล้วก็ยังตั้งรับได้ด้วยนะครับสำหรับลูคัสเฮอร์นันเดสบอกเลยว่าโคตรน่าเปิดนะครับได้ 3-4 ตัวนี้เนี่ยคือสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่นักเตะคนที่ 6 กันเลยละกันนะครับผมคนที่ 6 ก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับก็จะเป็นจอร์จินโญ่ครับจากเชลซีนะครับผมส่งเข้าประกวดครับตัวนี้ตันที่ 95 ก็ถือว่าได้อยู่นะครับสำหรับจอร์จินโญ่นะครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของบอลสั้นเนี่ยอยู่ที่ 97 แล้วก็บอลยาวอยู่ที่ 94 นะครับนอกนั้นก็อาจจะไม่ได้ดูน่าสนใจเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่เท่าโจชัวคิมิชนะครับแต่ว่าก็พอเล่นได้นะครับสำหรับจอร์จินโญ่ก็ มีเทคนิคที่พอใช้ได้อยู่นะครับผมโอเคมาต่อกันที่นักเตะคนที่ 7 กันเลยดีกว่าครับคนที่ 7 ก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับอาร์เซนซิโอครับจากเรอัลมาดริดนี่ครับผมตัวนี้ตันที่ 96 นะครับก็เป็นปีกนะครับผมตอนนี้อาร์เซนซิโอกลายเป็นปีกไปแล้วนะครับผมแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเล่นในส่วนของปีกหน้าต่ำนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นหน้าสูงไปแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ kicking power นะครับอยู่ที่ 97 นะครับในส่วนของ dribbling การเลี้ยงบอลครองบอลก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ball control เนี่ยอยู่ที่ 99 เลยทีเดียวนะครับผม dribbling 97 นะครับ high position 97 นะครับ <coughs> บอลสั้นบอลยาวเนี่ยอยู่ที่ 89 นะครับแล้วก็ 90 นะครับลูกปั่นโค้งเนี่ยอยู่ที่ 80 89 นะครับ speed อยู่ที่8 92 แล้วก็ 88 นะครับ speed ต้นของอาเซนซิโอนะครับเหนือยากเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 86 นะครับ โอเค มาต่อกันที่นักเตะคนที่ 8 ครับ คนที่ 8 ก็จะเป็นในส่วนของเอแดมิลิเตาครับ จากเรอัลมาดริดส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งคนนะครับผมตัวนี้ก็เคยอยู่กับปอร์โตนะครับ ตอนนี้อยู่กับมาดริดนะครับผมตอนนี้ตันที่ 96 นะครับ เด่นๆของเขาก็จะเป็นในส่วนของเกมรับแทบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็น กองหลังนะครับในส่วนของเอแดมิลิเตานะครับผมตัวนี้จะเด่นในส่วนของจัมป์มากๆนะครับอยู่ที่ 97 นะครับ Defensive Awareness อันนี้ 98 นะครับ Ball Winning 97 แล้วก็ Aggression 97 เช่นกันนะครับผมในส่วนของ speed ก็มาดีครับ 88 แล้วก็ 87 นะครับ Physical Contact 87 นะครับ Stamina 92 นะครับนอกนั้นก็ปรับปลายนะครับผมจ่ายบอลจ่ายอะไรได้หมดนะครับยิงก็พอได้อยู่นะครับเปิดบอลเลี้ยงบอลก็พอใช้ได้นะครับในส่วนของเอเดมิลิเตานะครับก็เน้นบุกแล้วก็เน้นรับนั่นแหละนะครับเร็วต่อปฏิกิริยาเร็วนะครับในส่วนของเอเดมิลิเตาครับมาต่อกันที่กองกลางอีกหนึ่งคนที่ส่งเข้าประกวดจากลีกอังกฤษเนี่ยผมก็จะเป็นในส่วนของฟิลโฟเดนครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหนึ่งเดียวที่ หลุดเข้ามาหรือเปล่านะครับไม่ใช่สิสองทีมเนาะนะครับผมตอนนี้ที่เข้ามาก็จะมีเชลซีไอ้สามดิเชลซีลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็แมนซิตี้เนาะนะครับที่ยังรอดปลอดภัยเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟิลโฟเดนนะครับโฟเดนตัวนี้ก็จะตันที่ 97เรียกได้ว่าโหดจัดนะครับแบบหื่นเลยนะครับหื่นจับเลยนะครับตัวนี้ อยู่ที่ในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยมาแทบทั้งหมดนะครับยกเว้น tight possession อยู่ที่ 98 นอกนั้น 99 นะครับแล้วก็ speed ต้นเร็วมากๆนะครับอยู่ที่ 96 speed ปกติอยู่ที่ 90 ครับบอลสั้นบอลยาว 92 แล้วก็ 89 นะครับในส่วนของ kicking power เนี่ยอยู่ที่ 94 นะครับแล้วก็ offensive awareness เนี่ยอยู่ที่ 93 นะครับสำหรับฟิลโฟเดนตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมี CMF MF แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดนะครับผมแต่อาจจะไม่ถนัดนะผมก็แนะนำให้เล่นเป็นกองกลางแล้วกันนะครับสำหรับฟิลโฟเดนครับผม มาต่อกันที่นักเตะคนที่ 10นะครับผมคนที่ 10 ก็จะเป็นในส่วนของคนนี้นะครับผมเขามีชื่อว่า เอ็มเบมบ้านะครับผมเอ็มเบมบ้าก็ตันที่ 93 นะครับจาก FC Porto นะครับสำหรับเอ็มเบมบ้านะครับผมตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ การตั้งรับนะครับเพราะว่าเขาเป็นกองหลังนั่นเองนะครับ defending เนี่ยมาทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น heading 90 นะครับจ้ำการกระโดดอยู่ที่ 95 นะครับ defensive awareness นะครับอยู่ที่ 91 นะครับ ball winning เนี่ยอยู่ที่ 90 นะครับผมแล้วก็ aggression เนี่ยอยู่ที่ 93 นะครับในส่วนของ เอ็มเบมบ้านะครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ physical contact ด้วยนะครับอยู่ที่ 95 speed ก็ดีนะครับ 86 ทั้ง 2 ค่านะครับบอลสั้นบอลยาวก็โอเคนะครับ 76 แล้วก็ 78 นั่นเองนะครับนอกนั้นก็ปรับรายนะครับสำหรับ เอ็มเบมบ้าครับอันนี้ก็ถือได้ว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับอายุ 26 แล้วนะครับโอเคมาจบกันที่นักเตะคนสุดท้ายครับของแพ็คนี้ก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับ คนนี้ก็มีชื่อว่านะครับผมในส่วนของ ชูบัวโมเต็งนะครับผมชูโปโมเต็งก็ตันที่ 92 นะครับสำหรับกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกนะครับตัวนี้เคยเล่นให้กับปารีสด้วยนะครับตอนนี้ไปอยู่กับบาเยิร์นแล้วอาจจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้คว้าแชมป์นะผมแต่ว่าก็เข้าชิงนะครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ การจบสกอร์นะครับ88นะครับ Defensive Awareness 88 ครับ Kicking Power 88 เช่นกันนะครับ Speed อยู่ที่ 90 ครับแล้วก็ speed ต้นเนี่ยอยู่ที่ 86 นะครับค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่ 91 นะครับ Stamina 86 นะครับ Tight Possession นะครับการเอาชนะก็อยู่ที่ 86 แล้วก็การเลี้ยงบอลอยู่ที่ 88 นะครับจัมป์และก็การกระโดดอยู่ที่ 88 แล้วก็ 91 นะครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของกองหน้าแทบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกหรือว่า ปีกซ้ายต่ำนะครับก็พอเล่นได้นะครับส่วนของชิโปโมติงนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าครบเครื่องนะครับแพ็คนี้เปิดได้ตัวไหนก็คุ้มนะครับผมเพียงแค่300 coin นะครับเปิด 3 ครั้งแค่นั้นเองนะครับผมเราก็ไปลองเปิดกันดูแล้วกันนะครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของนักเตะทั้งหมดที่จะเข้ามานะผมก็จะมีเนย์มาร์นะครับผมโจชัวคิมมิดครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับเคเลนอับบาสนะครับผมลูคัสเฮอร์นันเดสครับจอร์จินโยมาโกอาเซนซิโอครับเอเดมิลิเตานะครับผมฟิลโฟเดนนะครับเอ็มเบมบ้าและก็ชิโปโมเต็งนะครับผมก็11 คนดังนี้ใครอยากได้ตัวไหนคอมเมนต์ไว้เลยครับวันพฤหัสบดีรอเปิดกันได้เลยครับทุกคนมาแน่นอน 100% นะครับใครที่ต้องการ ID ก็เข้ามาดูเข้ามาเลือกได้นะครับที่เพจของคิม Channel นะครับลิงก์เพจอยู่ที่ใต้คลิปนะครับเข้ามาเลือกได้เลยนะครับใครสนใจ ID ก็ซื้อไปนะครับใครอยากฝากก็มาฝากได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงนี้แล้วกันนะครับยังไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลา FC ทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคิดถึงมากๆนะครับสำหรับตอนนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม